พระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายสีลขันธวรรค ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น 1. พรหมชาลสูตรว่าด้วยข่ายแห่งพระสัพพัญญุตญาณอันประเสริฐ เรื่องสุปปิยะปริพาชกกับพรหมทัตมานพ 1. ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จทางไกล ระหว่างกรุงราชคฤห์กับเมืองนาลันทาพร้อมด้วยภิกษุหมู่ใหญ่ประมาณ500รูป แม้สุปปิยะปริพาชก ก็ได้เดินทางไกลระหว่างกรุงราชคฤห์กับเมืองนาลันทาพร้อมด้วยพรหมทัตมานพผู้เป็นศิษย์เช่นเดียวกัน ทราบว่าในการเดินทางครั้งนั้น สุปปิยะปริพาชกกล่าวติเตียนพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์หลายอย่าง ส่วนพรหมทัตมานพผู้เป็นศิษย์ของเขา กลับกล่าวยกย่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลายอย่าง อาจารย์กับศิษย์มีถ้อยคำขัดแย้งในลักษณะตรงกันข้ามอย่างนี้ ขณะเดินตามหลังพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ไป 2. ต่อมาพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าประทับแรมณพระตำหนักหลวงในพระราชอุทยาน อัมพลัทธิกาพร้อมกับภิกษุสงฆ์ แม้สุปาปิยะปริพาชกก็เข้าพักแรมณพระตำหนักหลวงในพระราชอุทยาน กับพรหมทัตมานพเช่นเดียวกันณที่นั้น สุปาปิยะปริพาชกก็กล่าวติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลายอย่าง ส่วนพรหมทัตมานพผู้เป็นศิษย์ของเขา กลับกล่าวยกย่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลายอย่าง อาจารย์กับศิษย์มีถ้อยคำขัดแย้งในลักษณะตรงกันข้ามอย่างนี้ 3. ครั้นเวลาใกล้รุ่ง ภิกษุหลายรูปขึ้นนั่งสนทนากันในหอนั่ง ว่าท่านผู้มีอายุ น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ทรงทราบว่าสัตว์มีอัธยาศัยต่างกัน ดังที่สุปปปิยะปริพาชกผู้นี้กล่าวติเตียน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลายอย่าง ส่วนพรหมทัตมานพผู้เป็นศิษย์ของเขากลับกล่าวยกย่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลายอย่าง อาจารย์กับศิษย์มีถ้อยคำขัดแย้งในลักษณะตรงกันข้าม ขณะเดินตามหลังพระผู้มีพระภาค และภิกษุสงฆ์ไป 4. ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบคำสนทนาของภิกษุเหล่านั้น จึงเสด็จไปที่หอนั่ง ประทับนั่งบนพระพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้แล้วตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย เวลานี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร พูดเรื่องอะไรค้างไว้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพวกข้าพระพุทธเจ้าลุกขึ้นเวลาใกล้รุ่งได้สนทนากันในหอนั่งว่า ท่านผู้มีอายุ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงทราบว่าสัตว์มีอัธยาศัยต่างกัน ดังที่สุปปปิยะปริพาชกผู้นี้กล่าวติเตียนพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์หลายอย่าง ส่วนพรหมทัตมานพผู้เป็นศิษย์ของเขา กลับกล่าวยกย่องพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์หลายอย่าง อาจารย์กับศิษย์มีถ้อยคำขัดแย้ง ในลักษณะตรงกันข้าม ขณะเดินตามหลังพระผู้มีพระภาค และภิกษุสงฆ์ไป เรื่องนี้แลที่พวกข้าพระพุทธเจ้าพูดค้างไว้ ก็พอดีพระผู้มีพระภาคเสด็จมาถึงพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้า